รู้ยังเป็นไร
ติดเป่ามันไง
ฮะ
ติดเป่าแป๊บไง
แป๊บตันเหรอ
ไม่ตันเท่าไหร่ เร่ง เอาเขม่ามันออก
เหรอ ไอ้นี่แป๊บ
มันก็ตูดโป่งนั่นน่ะ เห็นไหม
ตัวโป่งใช่ไหม
อืม
แล้วสรุปเป็นอะไรสายตันไหม ฝาไม่เกี่ยวใช่ไหมฝา
ฝาไม่มีไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อ เปลี่ยนแป๊บใหม่ไปแล้วนะ
เปลี่ยนแป๊บใหม่
ใช่ไหม
อืม
แสดงว่าแป๊บตัวนี้ตันเหรอ
ไม่ตันไม่ตัน
แน่
ไม่ตันแต่มันไม่ค่อยโล่ง
อ๋อไม่ตันแต่ไม่โล่ง
ไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่
อ๋อ อย่าบอกนะต้องขึ้นไปสตาร์ทอีกรอบอ่ะ ผมจะเปิดสวิตช์ทิ้งไว้
เนี่ยมันไม่ค่อยโล่งไง
อ๋อ
ไม่ค่อยรู้
อ๋อ เออว่ะ
เปลี่ยนอันนี้ดี
ไอตัวนั้นโล่งใช่ไหม ไอตัวนี้ตัวเก่าปะเนี่ย
อืม
นะ แป๊บเก่าที่พี่ถอดไปวันนั้นนะ
เออก็เออมันมีหลายอัน
ไง
มันมีหลายอันเนี่ย
อืม อ้าวลูกพี่ใหญ่ไปไหนแล้วกลับแล้วบ่ เออฮะ เปลี่ยนสายด้วยไง
เดี๋ยวเอาตัวต่อมันออก
ขาดอะไรขาดตัวต่อบ่ เออเอา สรุปแป๊บนะพี่น้องแป๊บไม่ตัน นะครับ แป๊บไม่ตัน แต่ว่า เดินลมเดินไม่สะดวก เป็นขี้โคลนนะฮะข้างใน ว่าง่ายๆก็แป๊บสกปรกครับผม ระบบลมยุ่งยาก ไม่เข้าใจทำก็ไม่รู้พี่น้อง โอเคครับผม คลิปนี้ ลากันแค่นี้นะครับ